สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2562 นะครับ นี้ผมอยู่ในช่วงของการเดินทาง ครั้งนี้ก็ได้เพื่อนร่วมทริปนะครับเป็นเจ้า2ล้อที่เห็นด้านหลังนะครับก็คือ Honda CB 650R นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่และไฟกลมผมมีเป้าหมายการเดินทางครับของทริปนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ออกเดินทางมาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับตอนนี้อยู่ที่แถวบางปะอินและการขับขี่ในช่วงแรกนะครับก็คือขับมาจากแถวบางนานะออกมาถึงบางปะอินนี่ก็ออกมาเช้านิดนึงเพื่อเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดนะครับแต่ว่าสำหรับ CB 650R เนี่ยเป็นรถขนาดใหญ่นะเครื่องยนต์ใหญ่แต่ว่าไซส์หรือว่ามิติของตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะครับเพราะว่า เท่าที่ได้สัมผัสดูก็คือเป็นรถที่ขี่ในเมืองได้คล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อหนึ่งคือเรื่องน้ำหนักของเขานะครับน้ำหนัก203กิโลเนี่ย มันเป็นรถที่ถือว่าไม่หนักนะสำหรับพิกัด CC ขนาดนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบท่านั่งนะครับความสูงเบาะที่ไม่มากเกินไป handlebar ที่ไม่กว้างมากนะครับทำให้รู้สึกว่ามันไปได้คล่องแล้วก็ขี่แบบเบาแรงอ่ะรวมถึงเครื่องยนต์ที่ ไม่ได้คุมยากคลัตช์ก็นิ่มนะครับ แรงดันเครื่องยนต์มันก็ไม่ได้เยอะมากมาย650 cc เนี่ยถือว่าเนียนๆกำลังดีไปได้ง่ายเลยแหละ ติดอยู่อย่างเดียวคือวงเลี้ยวของ handlebar เนี่ย stopper มันยันเร็วไปหน่อยนะถ้าเกิดทำวงเลี้ยวได้แคบๆกว่านี้นะ ในเมืองก็ในเมืองเหอะรถเล็กมีร้องอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำมันจากที่นี่นะแล้วก็จะยิงยาวไปนะครับเดี๋ยวดูกันว่า1ถัง15 ลิตรกว่าๆของ CB 650R เนี่ยมันจะพาเราไปได้ไกลขนาดไหนครับ